แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศเหนืออีสานกลางใต้ฟังด่วนเลยนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญรัฐบาลออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศแล้วโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มนี้รัฐบาลเตือนภัยไม่อยากเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันเลยค่ะวันนี้รัฐบาลออกมาเตือนภัยพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนสามกลุ่มนี้ไม่ฟังไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์บอกต่อพี่น้องประชาชนท่านอื่นให้ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารแจ้งเตือนจากเพจไทยคู่ฟ้าจากทางรัฐบาลถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนสามกลุ่มนี้รัฐบาลออกมาเตือนภัยไม่อยากเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพและไม่อยากเสียเงินโดยใช่เหตุนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้สำคัญมากๆเตือนภัยแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรระวังในเรื่องของรถเล่ขายปุ๋ยนะคะในส่วนของปุ๋ยปลอมตอนนี้กำลังระบาดนะคะเพราะว่าจะเข้าสู่ในส่วนของฤดูปีการผลิตใหม่แล้วสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศใครที่มาเล่ขายปุ๋ยปลอมในราคาถูกด้อยคุณภาพพบเห็นสามารถแจ้งสารวัตรเกษตรกรได้โดยโทรหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะคะคุณผู้ชมล่าสุดทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรโดยกรมวิชาการเกษตรค่ะออกมาเตือนภัยสำหรับเกษตรกรให้ระมัดระวังในเรื่องของการซื้อปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็สารเคมีป้องกันในส่วนของการกำจัดศัตรูพืชหลังมีหลังพบในส่วนของการแจ้งเบาะแสเรื่องของการเร่ตระเวนขายปุ๋ยไปตามหมู่บ้านต่างๆนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางพร้อมจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษของแถมและให้สินเชื่อในการผ่อนแล้วก็จ่ายภายหลังนะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะยังพบในส่วนของการขายปุ๋ยผ่านตัวแทนในหมู่บ้านด้วยโดยมีการจดรายชื่อใครที่สนใจเก็บเงินมัดจำแล้วก็นัดส่งปุ๋ยภายหลังซึ่งการกระทำดังกล่าวมีความผิดตามพรบปุ๋ยคือขายโดยไม่มีใบอนุญาตและการขายนอกสถานที่ที่ระบุไว้ในใบอนุญาตค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็พี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนสามกลุ่มนี้อาจจะโดนหลอกลวงเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุหรือว่าเสียเงินฟรีโดยที่ไม่ได้ของนะคะดังนั้นนะคะทางสำนักงานควบคุมพืชแล้วก็วัสดุการเกษตรได้กำชับสารวัตรเกษตรนะคะแล้วก็เครือข่ายสารวัตรเกษตรทั่วประเทศเลยให้ติดตามตรวจสอบแล้วก็กวาดล้างนะคะขบวนการเร่ขายปุ๋ยปลอมแล้วก็ปัจจัยการผลิตทางการเกษตรในพื้นที่เหนืออีสานกลางใต้ขอให้เกษตรกรอย่าหลงเชื่อเพราะอาจจะได้รับปุ๋ยหรือว่าสารเคมีที่ด้อยคุณภาพโดยไม่มีมาตรฐานแล้วก็เสียเปรียบพ่อค้าคนกลางด้วยค่ะหากพบรถเล่ขายปุ๋ยหรือว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าจำหน่ายปัจจัยการผลิตที่ไม่ได้คุณภาพสามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วนสารวัตรเกษตรโทร หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องเกษตรกรในสามกลุ่มนี้ เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนแจ้งเตือนภัยแล้วนะคะ ไม่อยากเป็นเหยื่อมิจฉาชีพหรือว่าเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุโดยที่ได้ของไม่มีคุณภาพ เรื่องนี้สำคัญมาก จึงฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ ฤดูการผลิตใหม่แล้วนะคะ ปี หกหกทับหกเจ็ด รอติดตามความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางช่องจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์บอกต่อเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับคุณผู้ชมท่านอื่น ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ